ฮะ ที่พักไม่มีไดร์เป่าผมให้เหรอคะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวเอาไปเองค่ะ โอ๊ย แล้วทำไมเพิ่งมาบอกเนี่ย มันยัดไม่ได้อะเฮ้ย เพิ่งนึกได้ เราเพิ่งซื้อไดร์ใหม่มาไม่ใช่เหรอ นี่ไดร์เป่าผม yoole ขนาดกระทัดรัด พกพาง่าย มีน้ำหนักเบา
แค่เนี้ยเหรอ
ไม่ได้ดีแค่นี้นะ มานี่ มานี่ สายยาว 180 เซน ยืนไดร์ผมได้สบายๆ อะไรนะ อยากรู้ว่าไดร์ไวแค่ไหน รอแป๊บ อ่ะ ดู
ตอนไดร์อะกล้ามไม่ขึ้นแน่นอน เพราะนอกจากจะเบาแล้วอะผมยังแห้งไวมาก ผมสั้นอย่างมินอะไดร์ประมาณนาทีกว่าๆ ขนาดมินผมหนานะเนี่ย ตอบโจทย์คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ ต้องรีบตื่นไปเรียน ตื่นไปทำงาน แห้งเร็วอย่างกับแว้นมอเตอร์ไซค์ มินอะชอบหัวเป่าเขามากเลยอะ มันจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กดูดๆอะ ติดง่ายแล้วก็ติดแน่นด้วยนะ ตอนไดร์อะสะบัดไม่หลุดอะ แล้วคือมันก็ปรับหมุนทิศทางได้ง่ายไง ถ้าลองเทียบกับไดร์เป่าผมในพาราใกล้กัน มาลองดูซิว่าใครจะแห้งเร็วกว่ากัน เนี่ย ยังไม่ทันไรเลยหัวเป่าหลุดซะแล้ว อันเนี้ยใช้กำลังไฟ 2,100 วัตต์นะคะ แต่กว่าจะแห้งจริงๆก็เกือบ 2 นาทีอะ ในขณะที่ yoole อะใช้กำลังไฟแค่ 1,600 วัตต์ แต่มีมอเตอร์ความเร็วสูงหมุน 110,000 รอบต่อนาที แต่แปลกตรงที่เสียงเบามาก ใช้เวลาพอๆกันเลย แห้งไวกว่าอีกต่างหาก ทั้งๆที่กำลังไฟน้อยกว่า แถมไม่ทำลายสุขภาพผมด้วยนะ เพราะว่ามันมีระบบควบคุมอุณหภูมิ ปรับระดับได้ 4 ระดับ มีไฟบอกสถานะว่าอยู่โหมดไหน สีน้ำเงินน่ะคือโหมดเย็น สีส้มอ่ะคือความร้อนปกติ สีแดงอ่ะทำให้ผมแห้งเร็ว อันเนี้ยเหมาะกับผมที่แบบเพิ่งสระเสร็จใหม่ๆเลย ส่วนไล่สีสวยๆแบบเนี้ยคือโหมดร้อนสลับเย็น มันมีเอาไว้ตอนที่เราม้วนผมมัดผมจัดทรงอะไรแบบนั้น อันเนี้ยคือดี คือเลิศมาก ดีไซน์เขาสวยเนาะ ดูพรีเมียมอ่ะ มีให้เลือกตั้ง 7 สี ประกัน 2 ปี แถมฟรีถุงใส่แบบหูรูด
ของดีขนาดนี้ต้องมีแล้วปะ พิกัดตรงตะกร้าเลยจ้า ไป
อ้าว ยังไม่กดสั่งกันอีกเหรอ